คุณผู้ชมคะรายงานพิเศษเขี้ยวเล็บกองทัพวันนี้ขอนำเสนอเครื่องบินทิ้งระเบิดทางยุทธศาสตร์แบบล่องหน บี ทู ของสหรัฐอเมริกาค่ะซึ่งเครื่องบินทิ้งระเบิดชนิดนี้จะมีขีดความสามารถและคุณลักษณะพิเศษที่น่าสนใจอย่างไรติดตามได้จากเขี้ยวเล็บกองทัพค่ะ
ท่ามกลางการแข่งขันกันพัฒนาอาวุธยุทโธปกรณ์ทางทหารของประเทศมหาอำนาจ เป็นที่ทราบกันดีว่าเครื่องบินทิ้งระเบิดทางยุทธศาสตร์ยังคงเป็นเครื่องมือหลักที่ใช้ข่มขวัญคู่สงครามมาโดยตลอด ไม่ว่าจะเป็นการใช้เพื่อเปิดฉากการรบ หรือใช้ในการโจมตีเป้าหมายสำคัญของฝ่ายตรงข้าม ให้เกิดความเสียหายที่รุนแรงในระดับที่ไม่สามารถสู้รบต่อไปได้ หรือยอมเข้าสู่การเจรจายุติสงครามต่อไป เมื่อการแข่งขันด้านเครื่องบินรบในปัจจุบันเปลี่ยนรูปแบบจากการเพิ่มความเร็วมาเป็นการแข่งขันในด้านเทคโนโลยีล่องหนแทน ก็เพื่อประกันความสำเร็จในการปฏิบัติภารกิจที่ได้รับมอบหมาย ซึ่งต้องใช้เงินลงทุนในการวิจัยพัฒนาอย่างมหาศาล ให้ได้มาซึ่งความน่าเกรงขามของเครื่องบินทิ้งระเบิดทางยุทธศาสตร์นำมาซึ่งความได้เปรียบของกองทัพ ทั้งยังสามารถป้องปรามไม่ให้กองทัพใดกล้าที่จะเข้ามากล้ำกรายได้อีกด้วย เครื่องบินทิ้งระเบิด Northrop Grumman บี ทู Spirit เป็นเครื่องบินทิ้งระเบิดทางยุทธศาสตร์แบบล่องหนที่กองทัพสหรัฐพัฒนาขึ้น เพื่อใช้โจมตีด้วยการทิ้งระเบิดในระยะไกล ซึ่งมีเทคโนโลยีล่องหนขั้นสูง ตั้งแต่การออกแบบตัวเครื่องที่เรียบแบน การเลือกใช้วัสดุ และใช้สารเคลือบป้องกันการสะท้อนของเรดาร์ที่ดีที่สุดในโลกณขณะนี้ โดยเข้าประจำการในกองทัพอากาศสหรัฐตั้งแต่เดือนเมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบ จำนวน ยี่สิบเอ็ด ลำ มีราคาลำละประมาณ สามหมื่น ล้านบาท นับเป็นเครื่องบินรบที่มีราคาแพงที่สุดในโลกเลยทีเดียว บี ทู มีมิติตัวเครื่องยาว ยี่สิบเอ็ด เมตร กว้าง ห้าสิบสองจุดสี่ เมตร สูง ห้าจุดแปด เมตร น้ำหนักเครื่องเปล่า เจ็ดสิบเอ็ด ตัน และเมื่อบรรทุกเต็มพิกัด หนึ่งร้อยห้าสิบสอง ตัน ขับเคลื่อนด้วยเครื่องยนต์เทอร์โบแฟน สี่ เครื่องยนต์ ไม่มีสันดาปท้าย ทำความเร็วได้สูงสุด หนึ่งพันสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง หรือ ศูนย์จุดเก้าห้า มัค บินได้ไกลสุด หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน กิโลเมตร เพดานบินสูงสุด สิบห้าจุดสอง กิโลเมตร ใช้ลูกเรือ สอง นาย สามารถเติมน้ำมันกลางอากาศเพื่อเพิ่มระยะปฏิบัติการได้ไกลขึ้น บรรทุกระเบิดได้สูงสุด ยี่สิบสาม ตัน หรือหากบรรทุกระเบิดนิวเคลียร์จะได้มากถึง สิบหก ลูก สหรัฐเคยส่ง บี ทู ไปปฏิบัติการทิ้งระเบิดในสงครามโคโซโว อิรัก อัฟกานิสถาน และลิเบีย เป็นต้น ล่าสุดได้ใช้ในการฝึกร่วมกับชาติพันธมิตรในเอเชีย เช่นเกาหลีใต้และญี่ปุ่น เพื่อป้องปรามการทดสอบขีปนาวุธเกาหลีเหนืออีกด้วย อย่างไรก็ดีเทคโนโลยีของเครื่องบินทิ้งระเบิดยังคงก้าวหน้าอย่างไม่หยุดยั้ง ทั้งสหรัฐ รัสเซีย และจีน กำลังซุ่มพัฒนาเครื่องบินทิ้งระเบิดทางยุทธศาสตร์แบบล่องหนกันอย่างเงียบๆ หลังจากนี้จะได้เห็นเครื่องบินทิ้งระเบิดรุ่นใหม่ของมหาอำนาจทั้งสามประเทศออกมาอวดโฉมกัน ตามที่พอจะปรากฏเป็นข่าวให้เห็นกันบ้างแล้ว ติดตามรายงานพิเศษเขี้ยวเล็บกองทัพ ซึ่งจะนำเสนอข้อมูลสาระประโยชน์ด้านการทหาร และความมั่นคงในมิติต่างๆ ที่อยู่ในความสนใจได้ใหม่ในครั้งต่อไป